สวัสดีเราคือแพนด้าที่ใส่ชุดบูทลี เราคือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ในเกม PUBG Mobile ด้านซ้ายมือของเราคืออาโปหมีหมัดเมา และด้านขวาของเราคือหมีแพนด้าปุกปุยที่ไม่มีอะไรเลย ตัวเรานั้นไม่ได้มีแค่ความน่ารักยังมีท่าทางที่โชว์ถึงความสามารถด้านกังฟูของเรา นอกจากนั้นตัวเรายังมีรถส่วนตัวที่มีเจ้าแพนด้าถือปืนคอยพิทักษ์หรือมันหลับอยู่ก็ไม่รู้ ถ้าแค่นั้นยังไม่พอในกล่องนี้ยังมีไอเทมต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม skin ปืนโอ้โหเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าจะได้เราไปครอบครองยังไงแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วไปดูวิธีการสุ่มกันเลย สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LFF Life for Fun นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม PUBG Mobile นะครับและเป็นการสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ในเกม PUBG Mobile ซึ่งเป็นแพนด้านั่นเองแพนด้าตัวนี้พิเศษนะครับผมมีอยู่ สาม skin ด้วยกันนะ ซึ่งเป็น skin ระดับสีแดง สอง อัน และก็ skin สีชมพู หนึ่ง อันนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราเติมตังกันมา สามหมื่นสี่พัน ยู ซี นะครับผมหรือว่าตีเป็นเงินไทยไม่มากไม่น้อยครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องขอขอบคุณเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizard Gaming นะครับที่เขาออกมาให้เราครึ่งหนึ่งเลยหรือว่าประมาณ หกพัน บาทนั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเพจบริการเติมเกมราคาถูก
Okay.
by Wizard Gaming ไว้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเพจนี้เติมจริงได้จริงแน่นอนไม่มีการโดนแบนครับรับประกันด้วย ไอ ดี ของผมเลยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจเพจนี้ด้วยนะครับมีโปรโมชั่นเพียบครับเอาละเกริ่นนำมามากพอแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละสิบกล่องครับโดยที่ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ ห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี นั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้นะโดยของในนี้นะครับก็จะมี skin เสื้อนะครับ skin หมีแพนด้าสามตัว skin ปืน skin รถ skin ระเบิด skin หมวก skin เหรียญ skin เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถเลือกแบนได้นะครับแบนเนี่ยก็จะใช้ ยู ซี ในการแบนแบนสูงสุดได้สี่ชิ้นนะครับผมมันก็ประมาณเกือบพัน ยู ซี มั้งก็แบนๆไปเลยครับถ้าเกิดมันออกซ้ำเนี่ยวิธีการสุ่มก็จะประมาณนี้นะครับจะมีเหรียญให้เราด้วยเป็นเหรียญหมีแพนด้าซึ่งเหรียญหมีแพนด้าก็ถ้าเกิดเราสะสมมากขึ้นเราสามารถเอาไปแลกปืนแลกชุดหรือว่าแลกหมีแพนด้า skin ใหม่ล่าสุดได้เลยนั่นเองนะครับผมก็รอบแรกครับสิบกล่อง <laughs> เหรียญเลื่อนๆต่อไปครับกล่องที่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบกล่องครับเกลืออีกแล้วทุกคนต่อไปครับสามสิบกล่อง เรียบร้อยต่อไปครับห้าสิบกล่อง อะไรอ่ะหกสิบกล่องครับต่อไปอุ้ยจะร้อยกล่องแล้ว โห ต่อไปครับกล่องที่เจ็ดสิบ เอาได้มาเป็นระเบิดสโมกแพนด้าตาร้อนนะโอ้ยตาร้อนด้วยเหรอต่อไปครับแปดสิบกล่องอันนี้คือผมสุ่มหุ้ย คู่หูแพนด้าหมัดเมา กล่องที่แปดสิบสี่กล่องที่แปดสิบสี่ตีไปไกลดู ท่าทางของเขาอ๋อเมาเมาเขาเมา โอ้ยเดินเดินท่าเดินท่าเดินโอ้โหน่ารักโคตร น่ารักโคตร อันนี้ล่ะดุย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 อโปอโป นักรบมังกรอันนี้คือขี่เกาะหลังตอนโดดร่มนะครับแต่ก็ว่ายน้ำผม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  แล้วก็มีอันนี้ครับหมัดเมาโอ้โหโอ้โหเฮ้ย แล้วก็นี่มีท่าแบบว่านั่งชานนั่งชานแล้วก็ว่างๆเอาไผ่มาแทะเล่น ต่อไปเป็นท่าโชว์ของโอ้จ้าจ้า ไอ้ไงดูลีลาแล้วก็ท่าเวียงหมัดโอ้จ้าโอ้ จ้า เอาเรื่องว่ะอโปเราอะมาลุ้นกันต่อครับกล่องที่เก้าสิบเกลือนะครับรอบนี้เกลืออีกแล้วกล่องที่หนึ่งร้อยครับอันนี้เป็นโควต้าของเขานะ เป็นโควต้าของเขาครับเพิ่มเปิดหนึ่งร้อยกล่องเราไปดูว่าเขาจะแจกอะไรให้เรานะครับเมื่อครบหนึ่งร้อยกล่องแต่ว่าผมไม่เกลือแล้วนะตอนนี้ผมน่าจะเต็มเต็ม เฮ้ย คู่หูแพนด้านักสู้ครับ สองตัวเลย อุ้ยตัวนี้ตัวนี้ออกเป็นแนวนักสู้จริงตอนนี้นักสู้จริงนะครับมีท่าทางอยู่ก็คือจะมีเป็นท่าแบบว่างนะครับแล้วก็ท่าเดิน ท่าวิ่งโอ้ยตอนนี้ตอนนี้ดูเหมือนดักพุงอ่ะเหมือนแบบเหมือนน้องแบบกำลังลดความอ้วนล่ะเออให้ได้อันนี้เป็นท่าเกาะหลังครับแม่แล้วก็มีแบบว่ายน้ำปกตินะแล้วก็อันนี้เป็นท่าโดดเตะ ไหนโดดเตะไงน้องอุ้ยจ๋ออุ้ยจ๋ออุ้ยจ๋อเอ้ย ขาสั้นแต่เอาเรื่องเหรอไอ้หมอนี่แล้วก็มีท่าหมัดมวยโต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 บุรีบุรีโตโตโต ยกขาจะไม่ขึ้นเลยยกยกขา ยกยกขาไม่ขึ้นละเก่งจังแล้วก็มีท่าเหวี่ยงกระบองโอ้ โหโอ้โหโอ้โหหรอเป็นไงเป็นไงโอ้โห โอ้โหไอ้บอดี้นะจริง ต่อไปครับเป็นท่าสวมรอย ชอบไหมอ่ะกูชอบอย่างมากเลยตอนนี้เราสุ่มครบกันมาหนึ่งร้อยกล่องแล้วนะครับเรามาเปิดของที่เขาแจกกันดีกว่านะครับสิบกล่องแรกนะครับได้เป็นยี่สิบเหรียญ แล้วก็ยี่สิบกล่องได้เป็นห้าสิบเหรียญครับ แล้วก็ห้าสิบกล่องได้เป็นหนึ่งร้อยเหรียญ แล้วก็ตัวหนึ่งร้อยกล่องนะครับได้เป็นสองร้อยเหรียญซึ่งเหรียญทั้งหมดตอนนี้มีอยู่หกร้อยเหรียญครับแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณเติมมาร้อยกล่องน่าจะไม่พอถ้าเกิดว่าคุณดวงไม่ดีจริงๆอ่ะไม่สามารถมีสัตว์เลี้ยงได้ครับร้อยกล่องก็ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่า ยู ซี ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีตัง ร้อยกล่องไม่พอแลกครับเรียบร้อยนะทุกคนเราจะแลก skin รถกันด้วยนะครับในครั้งนี้แล้วก็พอแล้วนะครับจัดมา ปังเข้าไปครับเรียบร้อย มาแล้วว้าว แพนด้าเงี้ยเงี้ยคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าเจ้าแพนด้าน้อยของเราจะเป็นเช่นไรนะครับ ปิ้วเฮ้ยเจ้าน้องแพนด้าอโปไม่ใช่อโปอันนี้เป็นอาบูตอ๋ออาบูต อุ้ม ว้าวเมื่อไหร่ผมจะได้ปืนอัปเกรดเวลสิบสักที อย่างงั้นสิงโต อุ้ยธนูว่าเราเล่นแบบเป็นคอนเทนต์ดีกว่า ข้อเสียคือมันไม่รู้ว่ายังบั๊กอยู่หรือเปล่าแต่ว่าเวลายิงธนูมันจะแบบว่าได้ยินเสียงง้างลูกธนูด้วย <laughs> มันมันตรงนี้นี่แหละ <laughs> จอสั่นนะโดนยิงมีแต่อะไรสนุกสนุกอีเวนต์ แปลกๆเท่านั้น โอ้ยโอ้ยเจอเจอเจอ ปัง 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 วู้ อิซานุ ปัง เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ บัตนี่ฮันนี่บัตเจอร์ ปืนอะไรวะปืนใหม่เหรอ ไหนไหน ว้าวของดี วู้ ฮึบ ปัง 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 ปัง
สวย
ปัง ปัง
I got supplies.
กระสุนเพิ่มครับ
ปัง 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 ปังยังเหรอยังไม่หยุดปังอีกเหรอเนี่ย มังกร ฮ่าฮ่าฮ่าได้มาแล้วชึบ
ไม่มีคนแล้วใช่ไหมครับ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่มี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  ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตะลุตุ้งแช่ตะลุตุ้งแช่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 ตะลุตุ้งแช่ตะลุตุ้งแช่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 ตะลุตุ้งแช่ตะลุตุ้งแช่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 ตะลุตุ้งแช่ตะลุ เจอ อยู่นี่เลย ฮึบ ปัง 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 ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตะลุตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตะลุตุ้งแช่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 ตะลุตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้ง เฮ้ย ปัง ตัวตัว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่โดนครับไม่โดนไม่โดนใช่ผมผมเรียนเลย
Marked a location. Thank you.
ปัง
อุ้ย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 รอบนี้โดน
โดนโดนโดนมันยิงมันยิงแม่นมันยิงแม่นมันยิงโอ้โห ชิบหายแล้ว
โอ้โห
แม่นเกิน
น่ากลัวจริง
แม่นเกินทีมนู้นน่ะว่าตุ้งแชตุ้งแชตะลุตุ้งแชตุ้งแชตุ้งแชตะลุตุ้งแชตุ้งแชตุ้งแชตะลุตุ้งแชตุ้งแชตุ้งแช ตุ้งแชตุ้งแชตุ้งแชตุ๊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 นี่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 
I got supplies.
สี่นัด
นี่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 
สี่นัดข้างบน
โอ้เรายิงเรายิง
Marked a location.
ไปแล้วโอ้ยมังกรมังกรเถินหาวตุ้งแช่ตุ้งแช่
หนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง
ตุ้งแช่
เฮ้ยพี่มันก็มีตุ้งแช่ว่ะ
มันเคยตุ้ง แช่
Watch out!
เฮ้ย
มันก็มีตุ้งแช่พี่ฝนพี่
ฮืด ปัง ฮืด ปัง ฮืด ปังฮืด ปังฮ
อุ้ยื
ด
โอ้โหมันของหนักด้วย
รถยังอยู่
ปัง
Marked a location.
ฮืด
ไม่ครับมัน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 เพิ่งมันเพิ่งมีคนขับไปฟังมันขับไปตุ้งแช่
ปัง
ครับผม
โอ้ โอ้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  โอ้ย
ตายครับตายแล้วเอ้า
มันเจอเดี๋ยวสองตัว
Watch out!
เออเออสวยสวยเอออีกตัวชิ้นแล้วสวย
เฮ้ย
สวย เออตอนนี้ตอนนี้เออสวย
อุ้ยข้างใน โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วสามสองสามต่อหนึ่งสองต่อหนึ่งสองต่อหนึ่งตรงนั้นอะสองต่อหนึ่งเออเอา
อยู่ข้างในครับอยู่ข้างในอยู่ข้างในนี้
เอ้าเอ้า
ครับเอ้ยเฮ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 ้ยทัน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 
เฮ้ยเฮ้ยจับก่อนจับก่อนจับก่อนอยู่ตรงนี้
ทัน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 
มันไปชาร์จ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 มันเดินไปแล้ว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 มันอยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวจับก่อนจับเออสวยสวยไม่ต้องเล่นไม่ต้องจับผมเดินชาร์จเลยเดินชาร์จสามคนผมว่าไหวผมว่าไหวตรงเนี้ยอยู่บ้านนี้บ้านนี้ใจเย็นใจเย็นรอรอสวยสวยทำได้เราทำได้เราทำได้เราทำได้เออเข้าเข้าเข้าสวยสวย สามต่อหนึ่งสามต่อหนึ่ง เออเออ
เยี่ยมไปเลย We are number one.
ถ้าไม่มีเราทีแพ้นะเราคือเป็นเป็นเพราะเรานะ คือเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าเป็นเพราะผมนะเป็นเพราะผมทำให้แบบว่า ทีมเราได้ชัยชนะนะ คือคือผมใช้เสียงในการกระตุ้นทีมไงเป็นแรงผลักดันชั้นดีเข้าใจใช่ปะ พอทีมได้ยินเสียงผมมันก็แบบว่าเริ่มเล่นไง เออของจริง
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ